มื้อนี้มีถุงกำลังสิรดน้ำ น้ำถุงนะคะ มื้อนี้สิให้เพื่อนๆ เบิ่งว่าถุง เพิ่นสงสัยว่าปักชำน่ะเฮ็ดแบบใด ใส่แบบใดว่าซั่น แต่ว่ามื้อนี้อันคือถุงที่แม่มุกรดน้ำอยู่นี่ หมายถึงว่าแม่มุกกรอกมาได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าแห้งๆ นะคะ เพราะว่าขั้นตอนในการกรอกต้องใส่น้ำใส่ ต้องเอาน้ำใส่ขี้เถ้าแกลบดำนะคะ ให้มันเปียกซะก่อนเนาะ มันจั่งสิเป็นก้อนเป็นหยัง ให้เฮาอัดใส่ถุงได้นะคะ แต่ว่าแม่มุกอะ หมายความว่ากรอกได้ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันแห้งเบิดแล้ว ทั้งสาบมะพร้าว แล้วก็ทั้งแกลบดำนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิมารด มารด ทำไมต้องรด คือพู้นเห็นมุมพู้นน่ะ มุมพู้นพ่อบ้านกำลังเสียบอยู่นะคะ เริ่มปักกิ่งมานะคะ เริ่มปักกิ่งมาแล้ว เฮาต้องรดค่ะ รดเพื่อว่าให้มันชุ่ม รดเทื่อเดียวนี่ก็บ่ทันพอเด้พี่น้อง เพราะว่ามันแห้ง แห้งมา 2 อาทิตย์แล้ว เฮาต้อง วันนี้รด พรุ่งนี้ก็รด มื้อรืนนี้ก็รด รดซ้ำจนกว่าเฮาสิจับเบิ่งแล้วถุงน่ะ มันสิหนักในมือนะคะ หมายถึงว่ามันจะซึมซับน้ำไปแล้วนะคะ เบิ่งหมา ไอ้น้องหมูน้องหมาก็มาเล่นบ่ได้พี่น้อง กรอกไว้โดนหลายนะคะ มาเล่นมาหาข่วนหาเขี่ยนะ เพราะว่ามันบ่ได้หดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ในเรื่องด้วยความงานเฮาหลายนะคะ นี่พี่น้องคะ ใส่สาบบักพร้าว มีสาบมะพร้าว แล้วก็มีแกลบดำนะคะ ที่อัดลงไปนะคะ มันแห้ง มื้อนี้ก็จะรด รดให้เต็มที่นะคะ มื้อนี้รด พรุ่งนี้ก็ต้องรดอีก มึงอันล้มเหี่ยหัวขิดหัวขวมอยู่ค่ะพี่น้องคะ เนี่ย ผุ เนี่ย คือหมายถึงว่าถุงเนี่ย ขี้เถ้าไปเบิดละค่ะ ถุงนี้ปักบ่ได้แล้วนะคะ ถุงที่มันล้มแล้ว ปักบ่ได้ ต้องถึงเวลานั้นต้องกรอกใหม่นะคะ บ่แม่นว่าสิมีแต่สาบบักพร้าวแล้วสิขึ้นนะคะ ต้องมีแกลบดำด้วยนะคะ ทุกคน รด ใช้เวลารดนานมากนะคะ นี่ประมาณรดครึ่งชั่วโมงนะคะ รดกลับไปกลับมา รดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะ ให้มันได้ความชื้น เพราะว่ามันแห้งแฮงค่ะ เป็นหยังต้องรดแบบเนี้ย ใส่ฝักบัวก็ได้ ใส่หยังก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่มุกบ่ได้ เพราะปกติแล้วฝักบัวก็บ่จำเป็นเนาะ ในการใส่รดน้ำ แม่มุกใส่มือบีบเอานะคะ นี่รดเนี่ย ประมาณเนี้ย ใส่มือบีบเอานะคะ เฮ็ดมาดู เฮ็ดมาทุกมื้อ มันก็เป็นความชำนาญนะคะ สิเอาฝอยปานใดก็ได้นะคะ ละอองน้ำ แต่ว่าบางคนหดบ่เป็นก็ไปเบิดนะคะ เราหดบ่ให้ขี้เถ้ามันแตกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็หดให้ชุ่มค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาหดอีกเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่ามันแห้งเนาะ มื้อนี้ก็เพื่อนๆ ก็ดูไว้นะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนะคะ แม่มุกก็พามาเบิ่งแล้วนะคะ นี่แบบง่ายๆ นะคะ